สวัสดีค่ะทุกคนพบกับบีมในช่องบีมสาวลั๊วะนะคะ วันนี้นะคะบีมขอมาพูดเรื่องของน้ำในหมู่บ้านของบีมหน่อยนะคะ บ้านของบีมเนี่ยชื่อบ้านแม่แพมนะคะ ค่อนข้างที่จะ ไม่มีน้ำเลยนะคะ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าร้อนแล้วก็บวกกับหน้าแล้งด้วยนะคะ พอหน้าแล้งมาปุ๊บ น้ำในหมู่บ้านของเราก็จะมีแค่เพื่อสำหรับอุปโภคและบริโภคเท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถไปทำสวนหรือว่าไปทำอย่างอื่นนอกเหนือจากกิจกรรมแบบที่มันจำเป็นเท่านั้นนะคะ อยากจะบอกกับคนในหมู่บ้านว่าช่วยกันประหยัดน้ำนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรายังหาทางที่จะแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้นะคะ เรา ผู้ที่เป็นผู้นำนะคะกำลังช่วยกัน ระดมความคิดนะคะ แล้วก็ คิดหาวิธีอยู่นะคะในขอบเขตที่งบประมาณค่อนข้างที่จะมีจำกัดมากๆเลยนะคะ เป็นแบบนี้มาทุกปีค่ะ เจอปัญหาแบบนี้มาทุกปี สิ่งเดียวที่เราลูกบ้านแล้วก็คนในชุมชนจะช่วยกันได้ก็คือการช่วยกันประหยัดน้ำนะคะ ใช้ แบบประหยัดนะคะ แล้วก็ควรจะมีการเก็บน้ำไว้ด้วยนะคะ เผื่อแบบฉุกเฉินเนาะค่ะนะคะ บางวันก็อาจจะเจอปัญหาที่แบบว่าน้ำไม่มาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะบีมจะให้ทุกคนไปดูคลิป ที่ มีการสำรวจต้นน้ำของหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านแม่แพมเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ต้นน้ำนะคะ เพราะฉะนั้น บ้านที่อยู่ต้นน้ำเนี่ยจะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด แล้วก็รวมทั้ง อะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็น้ำตรงนั้นเราก็ต้องแบ่งไปให้กับคนที่อยู่เส้นสายข้างล่างที่ใช้น้ำดื่มด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไป เขตบริเวณหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าต้นน้ำแท้งน้ำอะไรต่างๆที่เรามีนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันแล้งขึ้นมาจริงๆนะคะ ใครนะคะที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็มีวิธีการ จัดเก็บหรือว่าแนะนำนะคะ ยังไงนะคะ ช่วยแนะนำให้กับ พวกเราหน่อยนะ แล้วก็ มันต้องใช้อะไร มันต้องมีงบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ลองแนะนำหนูได้นะคะ เผื่อว่า เราจะช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้บ้างนะคะ มันไม่ใช่แค่แบบว่า ไม่ได้ปลูกผักเงี้ยเรามีปัญหาไม่ใช่นะคะ บางทีน้ำดื่มเนี่ย น้ำดื่มเราเองเนี่ยเราก็ยังมีปัญหาเลยนะคะ แม่น้ำใหญ่ของเรา ก็ <laughs> ไม่มีนะคะ <laughs> ไม่มีนะคะ มันต้องรอให้ฝนตก มันต้องรอให้ถึงช่วงฤดูฝนนะ น้ำเราถึงจะมีพอนะคะ แต่พอหน้าแล้งขึ้นมามีปัญหาทุกปีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพาไปดูคลิปกันเนาะ
ให้ดูอีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้คือจุด เซพโดท่านะคะ นี่ค่ะ แห้งสนิทเลยนะคะ ไม่มีน้ำไหลสักหยดเลยนะคะ แห้งแห้งชนิดแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ อันนี้ก็คือลงมาจากต้นน้ำก็แค่ ไม่ถึงกิโลนะคะ ตรงนี้คือแห้งหมดแล้วนะคะ เซพโดท่านี่นะคะ เอามาให้ดูค่ะ เผื่อคนที่ ใช้น้ำแบบไม่ประหยัดนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเริ่มมีมานิดนึง วันนี้ขึ้นมาดู ต้นน้ำแพมนะคะ ต้นน้ำที่ หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน บ้านแม่แพมและบ้านเรือนใกล้เคียง หมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ ตอนนี้นะคะในเดือนเมษา เริ่มแห้ง เริ่มแห้งลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ก็น้ำก็ค่อนข้างที่จะไหลแรง แต่มาเดือนนี้นะคะ เริ่มแห้งลง อย่างรวดเร็วเลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือต้นน้ำนะคะ ที่เราดึงน้ำจาก ประปาภูเขาลงมาสู่หมู่บ้าน นี่ค่ะ เริ่ม แห้งลง อย่างรวดเร็วอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตรงปาก ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือไม่ล้นแล้วนะคะ ประหยัดได้ช่วยกันประหยัดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แห้งลงแห้งลง วันนี้ไหลขนาดนี้นะคะ มีแนวโน้มว่าจะลดลงเรื่อยๆนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำนะคะ ใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าฝนจะตกมาวันไหน น้ำจะเพิ่มมาวันไหนนะคะ เอาวิดีโอมาฝากสถานการณ์วันนี้ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เผื่อคนที่ยังไม่เห็นต้นน้ำนะคะ ที่ใช้น้ำอยู่ทุกวันบางคนยังไม่เห็นนะคะ ว่าต้นน้ำของเราเป็นยังไง น้ำมีแค่ไหนนะคะ เราควรจะประหยัดกันอย่างจริงจังแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวตกปลาก่อนนะ
ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ จากที่น้ำเคยล้นมาแบบแรงๆนะคะ ตอนนี้คือสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าลดลงนะคะ แรงจากแท้งนะคะ ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ แท้งน้ำ แท้งน้ำพักนะคะ ที่ส่งไปยังหมู่บ้านของเรานะคะ จากที่ล้นมาแบบแรงๆนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ล้นมาแค่นิดเดียวเองนะคะ และมีแนวโน้มว่าจะลดลงเรื่อยๆนะคะ